เราเอาสิ่งนี้นะอัลอิซฮารุชชฟาวียุอาซัด นะอาซัดแปลว่าเน้นหนัก นะครับเวลาอ่านต้องเน้นหนัก นะ อ่าดูนะครับดูนะ อ่า อัลอิซฮารุชชฟาวียุอาซัดนะ แยกย่อยออกมานะครับแยกย่อยออกมา อ่า อัลอิซฮารุชชฟาวียุอาซัด ก็คือมีมตายดูนะครับกฎของมันนะครับมีมยังอยู่ในเรื่องของมีมตายอยู่ มีมซากีนะมีมีสระสุกูล ไปบวกกับตัว วาวและก็ตัว ฟา เนี่ยครับวาวอยู่นะวาวอยู่ไหมครับวาวนี่อยู่นี่ วาว ตัวฟาอยู่ไหมครับอยู่นี่ อันนี้ที่ที่ผมบอกเมื่อกี้คุมเลย นะมันก็คือ อัลอิซฮารุชชฟาวียูแต่เขาแยกออกมาอีกนะนักวิชาการแยกออกมาอีกว่าถ้ามีมตายไปพบกับตัววาวและกับตัวฟ้าเนี่ยมันต้องอาชัด เน้นอ่านให้หนักกว่าเดิม นะเน้นหนัก อ่านให้หนักกว่าเน้นหนักอ่านให้หนักกว่าเดิม ไม่งงนะ ไม่งงเพราะ มันไม่ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะ ดูนะครับ เวลาอ่านมันก็อ่านเหมือนกันนะครับอ่านชัดเจนนะ อ่านชัดเจนโดยไม่มีการหน่วงเสียงแต่เน้นเน้นหนักเน้นหนักลงไปชัด ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง เราเจออยู่ตลอดเลยใช้ในชีวิตประจำวันของเรา นะครับในสุเราะห์ฟาติฮะห์ อะลัยฮิม ว่า ลับ ดอล อ่า ลีน อ่าอา ลัยฮิม ว่าลับ ดอล อาลีนาเห็นไหมครับก็คือ มันก็คืออะไรครับตรงนี้มันก็คือ อ่า มีมตายอ่า มีมบวก วาว อยู่ตรงนี้ครับ นักศึกษาเห็นไหมครับนี่ครับ มีมซากีนะมีมตาย นะมีมที่มีเครื่องหมายสระ สุกูล มีมที่มีเครื่องหมายสระสุกูลเราเรียกว่ามีมตายมีมซากีนะ นะไปพบกับตัววาวก็คือถัดจากมันเรียกว่าไปพบกับมันก็คือตัววาว ตัววาวเป็นหนึ่งหนึ่งพยัญชนะ ของ อะฮุกมอัลอิซฮารุชฟาวียูอาซัด นะครับ อ่าดูนะ อ่า ถ้ามันมันเต็มเต็มเลยมันก็คือ อ่าถ้ามันเต็มเต็มเลยมันก็คือ ถ้ามันเต็มเต็มเลยในซูเราะห์ฟาติฮะห์นะครับอ่าดู กอยริลมัก มักดูมักดูบิอะลัยฮิมวะลัดดอลลีน เนี่ยอะไร อะไรอันนี้เรายังไม่ได้เรียนนะครับมันคือการอ่านลีน อ่านลีนคืออ่านให้นุ่มนวล อ่าเดี๋ยวเราจะปิดไป นะอะไรฮิมเนี่ยครับ อะไรฮิมวะลัดดอลลีนอันนี้ก็เหมือนกันครับยังไม่ได้เรียนมันยาวถึงหกฮารอกัตเพราะมันมีเครื่องหมายมัดอยู่เครื่องหมายเนี่ยนักศึกษาครับนะมันเครื่องหมายเนี่ยเราจะเห็นได้ใน อัลกุรอานไหมครับ อ่าเราจะเรียกมันว่าหลังคาหนาและหลังคาบาง อ่า นะหลังคาหนาหลังคามันมาจากตัวนี้ครับ มาจากคำว่านี้มุด มันมาจากคำว่านี้มุดแปลว่ายาว แล้วมันก็พัฒนามาเรื่อยของมันนะพัฒนามาเรื่อย นะพัฒนามาจนกระทั่งเราเห็นในอัลกุรอาน เป็นลักษณะแบบนั้นแหละ นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมใช้ อ่ามันมาจากคำนี้แล้วมันก็มาอย่างนี้ นะมาอย่างนี้ นะครับแล้วมันก็มาถึงตัวนี้ เห็นไหมครับมันคือมันมาจากตัวเดิมตัวนี้ มุดแปลว่ายาวมุดแปลว่าการอ่านยาว อ่านให้ยาวนะ อ่านสั้นไม่ได้นะต้องอ่านให้ยาวๆนะ อ่าดูต่อนะครับอะลัยฮิมวะลัดดอลลีนตรงนี้นะครับมีใคร สงสัยตรงไหนไหมครับเรียกว่า อัลอิซฮารุชฟาวียูอาซัด มีใครสงสัยไหมครับอาซัดเพราะต้องอ่านให้หนัก มีอยู่สองตัวมีมตายไปพบกับตัว วาวและตัวฟาอันนี้คือตัวอย่างของ มีมตายไปพบกับตัววาว อ่านให้อ่านให้หนักนะฮะเวลาเราอ่านในในซูเราะห์ฟาติฮะห์ อ้าวต่อไปนะครับดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างอีกตัวอย่างก็คือฟาบ้างนะ ฟานะครับมีมตายพบกับตัวฟา อ่ามีมตาย อ่าพบกับตัวฟา ตัวอย่างของมัน ไก ดาฮุม อ่าฟี ไกดาฮุมฟีตัด ลีน ตัดลี ตัดลีลิน อ่าอยู่ตรงนี้ครับนี่เห็นไหมครับ มีมตายพบกับตัวฟาเห็นไหมครับอ่ามีมตาย พบตัวฟา ไกดาฮุมฟีตอบ ตัดลีนอ่าต้องนึกก่อน กอบตอบายิมดันไม่มีนะครับดอทไม่ใช่อักษรของกรกอละไม่ใช่นะ กอบตอบายิมดันเพราะฉะนั้นใครไปอ่านตอบลีนเนี่ยนี่ไม่ไม่ถูก กอบ กอบตอ บายิมดันห้าตัวนี้เป็นอักษรของกรกอละสะท้อนเสียงเพราะฉะนั้น ในสุเราะห์ยาซีนเนี่ยมันมีอยู่ตัวหนึ่งอะนะหลายหลายคนอ่านผิดไปไปสะท้อนเสียงนะวัดวัดริบ วัด วัด ริบบางคนอ่านวัดริบอันนี้ผิดเลยเพราะมัน มันอะไรครับมันเป็นตัวดอท วัดริบอ่าตัวบานะกอบตอบายิมดันอันนี้ก็ไกดาฮุมฟีตอลีน นะตัวนี้ครับมีมมีสุกูลเห็นไหมครับมีมตายไปพบกับตัวฟาเป็นอัลอิซฮารุชฟาวิยุอาซัด อ่าจำไหมครับจำไหม อาซัดคืออ่านให้เน้นหนักมากกว่าเดิมอันนี้มันคืออัลอิซฮาร์อัลอิซฮารุชฟาวิยุแต่มันไม่อาซัดก็คืออ่านธรรมดาธรรมดาแต่นักวิชาการบอกว่าถ้ามันมีมตายพบกับวาวนี่อาซัดยิ่งต้องยิ่งยิ่งให้หนักกว่า พวกนี้ พวกนี้นะครับอ่า นั่นคือข้อที่หนึ่งนะผ่านไป อ่าทีนี้อีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่ง ก็คืออิสฮาร์นะอัลอิสฮารุลรุลยาอีสมีมตายพบกับตัวยามันก็คือตัวนี้แหละ เนี่ย มันอยู่ในตัวนี้แหละอยู่ในอิสฮาร์ แต่เขาแยกนักวิชาการแยกออกมาว่าถ้ามีมตายพบกับตัวยามันคือ อัลอิสฮารุลยาอีสหรือที่เรียกว่าอิสฮาร์ยาอีส นะอัลอิสฮารุลยาอีสนะ อ่าเดี๋ยว ดู เดี๋ยวดูทางทางนี้ ลบอันนี้ออกก่อน ลบตรงนี้ออกก่อน อ่าดูนะครับดูนะครับ มันคือมันคืออยู่ในนี้แหละแต่เขาแยกออกมานักวิชาการแยกออกมาให้เป็นอีกนะครับอัลอิซฮาร์ อัลอิซ ฮารุล ยาอิส นะ ยาอิซุ อัล อิซ ฮารุล ยาอิซุนะครับคือคืออะไรครับ มีมตายไปพบกับตัวยา มีมตายพบกับตัวยา อ่านเหมือนกันเลยครับคืออ่านไม่ต้องอะไรไม่ต้องอ่าไม่ต้อง หน่วงเสียง เนี่ย ชัดเจนไม่ต้องหน่วงเสียงนะครับอ่านไม่หน่วงเสียง มันจะอยู่คนละคำหรือมันจะอยู่คำคำเดียวกันก็ตาม นะ จำให้แม่นนะครับจำให้แม่นนะ <laughs> จำให้แม่นนะมีมตายเนี่ย กฎของมีมตายเนี่ยมันมันแบ่งออกเป็นสามใหญ่ๆแต่พอมา อัลอิซฮารุชฟาวียูมันมาแบ่งออกมาอีกนะมาแบ่งออกเป็นอัลอิซฮารุชฟาวียูอาซัดแล้วมันก็มาแบ่งอัลอิซฮารุชยาอีสยกตัวอย่าง เอาคำที่อะไรมันมันมันอยู่ในคำเดียวกันก่อน อ่า นะอุม ยุนเห็นไหมครับ อ่านชัดเจน เหมือนเนี้ย อ่าอุ้มยุน อุ้มยุนเพราะอะไรอยู่ในคำคำเดียวกันนะครับ อุ้ม อุ้มยุนมีมตายเพราะตัวยาอัลอิซฮารุชยาอัลอิซฮา รุลยาอีส คำเดียวกันอยู่ในคำคำเดียวกัน หรือมันจะแยกอยู่กันคนละคำก็ ก็ได้นะดูนะ อ่าดูตรงนี้ อาลัม เห็นไหมครับอาลัม ยัจยะอัล เห็นไหมครับอาลัมยะจอัลไก ดาฮุมฟีตัดลีนอ่า อาลัมนี่ครับนี่มีมตายพบตัวยา อ่าอัลอิซฮารุล รุลยาอีส นะแยกออกมานะ มีใครสงสัยไหม ใครสงสัยใครงงๆก็ปล่อยไปก่อน <laughs> นะใครงงๆก็อยู่ก็ปล่อยไปก่อนเพราะอันนี้มามาไกลแล้วนะมาไกลแล้วนะอ่ะอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวให้อาจารย์ยูนุสสอน ในระดับ สะกดผสมคำนะครับ วันนี้เราได้เราทบทวนหน่อยนะครับเดี๋ยวก่อน เราจะทบทวนเราไปดูในชีวิตจริงของเรา เปิดเลยครับเดี๋ยวจะถามนะครับที่เราเรียนมาทั้งหมดเลยเนี่ย นะเดี๋ยวจะถาม นักศึกษาเปิดไปที่ ซูเราะห์ไวลุล ฮุมาซะห์ซูเราะตุลฮุมาซะห์เจอไหมครับฮุมาซะห์ ไวลุลลิกุลลิ ไวลุลลิกุลลิ ไวลุลลิกุลลิเจอไหมครับเจอไหม อ่าอ่าดูนะครับ ใครอ่านได้ก็ดังๆนะครับ ใครยังอ่านไม่ได้ก็ สังเกตดูก่อนงอกแงบไปก่อนนะขยับปากตามไปก่อนแต่ถ้าใครอ่านได้แล้วดังๆไว้เลยอ่า ผิดไม่เป็นไรนะเพราะเราเรียนหนังสือ นะครับถ้าถ้าถ้าเรารู้แล้วเราถูกแล้วเราคงไม่เรียนนะแต่นี่ว่าเรายังเรายังไม่รู้เราก็ต้องศึกษาเราเรียน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ไวลุลลิกุลลิฮุมาซะติลลุมาซะ อัลลซีญะมะอะมาลาวะอัดดะดะ ว่าต่อไปเลยครับว่าโต๊ะอิหม่ามมาป่ะโต๊ะอิหม่ามมาป่ะ
มาสิวันนี้เขามีประชุม
มามาแล้วเหรอ
ยังยัง
ยังเหรอ อ่า อ่า อัลลซีญะมะอะมาลาวะอัดดะดะ ยะฮซะบุอันนะมะละฮูอักละดะ กัลลาลายุมบะซันนะฟิลฮุตะมะ วะมา อัดรากะมัลฮุตะมะ นารุลลอฮิลมุกดะ อัลลตีตัตตลิอุอะลัลอัฟอิดะ อินนะฮาอะลัยฮิมมุศดะ ฟีอามัดิมมุมัดดะดะอันนี้อันนี้ อ่านักศึกษาดูนะอ่าใน ซูเราะห์อัลฮุมาซะห์อายะห์ที่หนึ่งเลย ไวลุลลิกุลลิฮุมาซะติลลุมาซะห์ มีไหมครับ ไหนใครตอบได้มั่งว่า ในอายะแรกเนี่ยมีฮุกกลมอะไรบ้างนะที่เราศึกษาเราเรียนมาแล้ว ฮะ อ่าไวเนี่ยมีไหมไว ไวเนี่ยมีนะแต่เรายังไม่ได้เรียน นะเรียกว่าการอ่านการอ่านลีนลีนแปลว่านุ่มนวล ทำให้นุ่มนวลอย่าไปกระชากอย่าไป กระตุกเวลาเราเอาอ่านต้องทำให้นุ่มนวลเพราะมันเป็นฮุกกลมมันเป็นการอ่านแบบลีน แล้วก็มีอีกไหมครับลุ้นมีไหมลุ้น มีไหมลุ้น ฮุกกลมอะไรลุ้น อะ อิดเดกอมบีลากุนนะเพราะตันวีนไปพบกับตัว ตัวลามถามลึกลงไปอีกเมื่อเป็นอิดกอมบีลากุนนะผมให้นักให้นักศึกษาสังเกตด้วยว่าบีด้วยลาแปลว่าไม่ก็คือไม่กุนนะหน่วงเสียงเพราะฉะนั้นตัว อักษรของอิดกอมบีลากุนนะเนี่ยอ่านยังไง อิดกอมอ่านยังไงครับอิดกอม อ่าอิดกอมอ่านกล้ำอ่านกล้ำเดี๋ยวนะนะอ่านกล้ำ กุนอ่านะอ่านแบบอ่านกล้ำเข้าไปควบเข้าไปนะอ่าแล้วก็กุนนะก็คือไม่หน่วงเสียงไวลุลลิกุลลิฮูมาซาติลลูมาซาอ่ามีอีกไหมครับ ฮูมาซาติลมีไหม อ่าอิดกอมบิลากุนนะนะอิดกอมบิลากุนนะอัลลาซีอัลลาซี อ่าอัลลาซีตัวนั้นลามอะไรครับ เราเรียนกันมาแล้ว ลามอะไรครับ ลามอะไรครับ ฮะ ลามอะไรครับที่ตกข้างหลังมันมีสระ อ่าชัดดูเวลาอ่านไม่ต้องออกเสียงลามไปออกตัวถัดมันจากมันเลยเรียกลามอะไรครับ ลามอะไรลามดวงอาทิตย์คือเรียกลามอะไร ลามซัมซียะนะครับลาซีลาซีตัวซีตัวซีตัวนั้นน่ะฮุกกลมอะไรครับ ฮุกกลมอะไรครับ อ่า ฮุกกลมอะไรครับ มัดอะไร มัดตอบีอี นะ มัดอัสลีหรือมัดตอบีอีนะยาวสองฮารอกัต ยามาอามาเราเราฮุกกลมอะไรครับเรา เรามีไหมครับมีไหมเรา มีไหม มีฮุกกลมอะไรครับ อิดกอมมาอันกุนนะครับตันวีนพบกับตัว วาวอิดกอมมาอันกุนนะ อักษรของมันคือ ยะวาวมีนูนนะเดี๋ยวเราก็จะจำไปเองนะครับ ว่าอัดดาดายะ ยะซาบุอันยะตัวฮาฮาเล็ก มาคอริยุลฮุรุฟมันอยู่ตรงไหน ฮาเล็ก <laughs> วัดตรงนี้อยู่ไหนข้างบนลึกกลางลึก ฮาตัวฮา อะ อยู่อยู่ไหนครับ อยู่กลางลำคอส่วนกลางนะครับอ่าตัวฮาแล้วมันเป็นอักษร อ่าประเภทแบบไหนซีฟัตอ่ะซีฟาซีฟาซีฟาตุลฮุรุฟซีฟาอ่าอ่าซีฟาตุลฮุรุฟ ลักษณะของมันเป็นยังไงตัวฮาเนี่ย ฟาฮารซูฮูซักซอนสกาตามันเป็นอักษรแบบไหนครับ พ่นลมนะฮัมซนฟาฮารซูฮูซักซอนสกาตาสิบตัวอักษรพ่นลมตัวไฮเล็กเป็นอักษรพ่นลมด้วยนะนะยะ ยะ ซาบูอัน อัน ถ้าไปอันหน้าเลยไม่ถูกเพราะ อันเท่าอะไร อันเห็นไหมครับเพราะนูนมีชัดดูมีมมีชัดดูวายีบุตกุลนะจำเป็นจะต้องหน่วงเสียงเพราะฉะนั้นเราสังเกตได้เลยในเวลาเราอ่านกุรอานถ้าเจอนูนมีชัดดูมีมีชัดดูวายีบุญกุลนะครับ หน่วงเสียงสองฮารอกัตไม่เกินสามอ่า อ่ายะซาบุอัน นามะลาหูอักลาดะ กัลลาลายุมบะซันนะฟิลฮุตอมะมีไหมครับ มีไหมนักศึกษา นะมีไหมครับ มีตรงไหน ลายุมบะซัน นะฟิลฮุตอมะมีตรงไหนครับ อ่าลายุมบะลายุมใช่ไหมครับตัวนั้นอยู่ในกฎของฮุกกลมอะไรครับ อะ กฎของฮุกกลมอะไรครับนูนตายไปพบกับตัวอะไรอ่ะ นูนตายพบตัวอะไรครับตัวบา บาเป็นอักษรของฮุกกลมอิกลาบอิกลาบนะครับอิกลาบมีอยู่ตัวเดียวเลยนะครับนูนตายหรือตันวีนพบกับอักษร อ่าอักษรบานะครับอ่าเป็นฮุกกลมอิกลาบนะครับเปลี่ยนนูน ให้เป็นมีมพร้อมกับ หน่วงเสียงเห็นไหมครับเขาจะมีมีมเล็กๆอยู่เนี่ยสังเกตไหมครับ เขาจะบ่งบอกเลยว่าเฮ้ยนูนตายพบตัวบานะเขาก็จะใส่นูนใส่มีมตัวเล็กๆนะนั่นแหละฮุกกลมอิกลาบอยู่ในเรื่องของนูนตายหรือตันวีนพบกับอักษรภาษาอาหรับยี่สิบแปดตัวไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ไม่เกี่ยวกันนะครับอันนี้มีมตายนะอ่าจำให้แม่น อ่าตรงนี้นะครับนักศึกษารู้แล้วนะ อ่านหน่วงเสียงไงลายุม บะซัน นาฟิลฮุตอมะ วะมา อัดรอกะมัลฮุตอมะว่ามาเห็นไหมครับเราจะเห็นหลังคาหลังคาอยู่เห็นไหมเมื่อกี้บอกแล้ว มีทั้งหลังคาหนาและหลังคาบางมันคือตัวนี้มุด อ่ามุดนะอ่ามันจะพัฒนามาเป็นอย่างนี้ เดิมมันคือตัวนี้ เห็นไหมครับแล้วก็มาอย่างนี้พอมาอย่างนี้มาอย่างนี้กลายเป็นอย่างนี้ ไอ้นี่หลังคาอะไรครับเนี่ย หลังคาบางนะมันมีฮุกกลมของมันยังไม่บอกนะเรายังไม่ถึงนะ เอาดูต่อไปอีก เอ่อมัลฮูตอมะตรงนั้นลามอะไรครับเนี่ย ลามอะไรครับมัลฮูตอมะลามอะไรครับ มัลฮูตอมะเป็นลามอะไรครับ ฮะใครได้ ลามอะไรครับ ลามก็มารียะเวลาอ่านออกเสียงลามไหม ลามก็มารียะเนี่ยอ๋อออกเสียงลามด้วยเห็นไหมครับมัลฮูตอบมา นารุลลอฮิลมูกอดะ เห็นไหมครับ นารุลลอนะ ฮิลมูกอดะอัลลาตีตัตตลิอูอะลัลอัฟอิดะ อิน นาฮาอะลัยฮิม มุซอดะ มีไหมครับ อินนาแน่นอนแล้วครับวาญิบุญกุนนะหน่วงเสียงสองฮารอกัตไม่เกินสามอินนาฮาอะไล ไลตัวนั้นอาลีนนะครับนุ่มนวลอาไลแล้วก็ฮิมเห็นไหมครับ ฮิมตัวนั้นฮุกกลมอะไรครับ ฮิมฮุกกลมอะไรครับ ฮะ ใครรู้ ฮิมฮุกกลมอะไรครับ อ่าลบไปแล้ว อ่าลบไปลบไปแล้ว อะไรฮิฮะ อะไรฮิมมีมตายพบกับตัวอะไรครับ มีมตายพบกับตัว ตัวอะไรอะไรฮิม มีมตายพบกับตัว ตัวไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ามีมตายพบกับตัวมีมเป็นฮุกกลมอะไร อิดกอมมูตามาซิไลหรือมิสไล อิดนะจำได้ไหมครับอ่านยังไง หน่วงเสียง อ่าหน่วงเสียงนะครับอ่านว่าไง อินนาฮาอะลัยฮิม มุซอดะฟี ฟีฟาอียาฟี ยาวสองฮารอกัตมัตตอบีอี นะ อามาดิม มุมัดดาดา อ่าดาดาตัวตาตกท้ายเวลาอ่านต้องออกเสียงอะไรครับออกเสียงตัวฮาใหญ่นะเขาเรียกว่าตามัดบูตอเวลาอ่านตกท้ายปุ๊บต้องเปลี่ยน ให้ออกเสียงเป็นตัวฮาใหญ่อันนี้จะถามอีกตัวนึงก็คืออามาดิมอามาดิมตัวนี้ฮุกกลมอะไรครับ อามาดิมฮุกกลมอะไรครับ อ่ะ อิดกอมมาอันกุนะตันวีนไปพบกับตัวมีมเห็นไหมครับนะเป็นอิดกอมมาอันกุนะอ่านหน่วงเสียงนะครับอ่านหน่วงเสียงฟีอามาดิมมุมัดดาดา ซอดะกอลลอฮุลอาซีมมีใครไม่เข้าใจวันนี้ อัลอิซฮารุชฟาวียุ นะ ฮุกมครอบคลุมเลยแล้วมาย่อยอัลอิซฮารุลอัชชฟาวียุอาซัดมีมตายไปพบกับตัววาตัววาวหรือตัวฟาต้องอาชัด ต้องอ่านให้หนักกว่าเดิมและ อัลอิซฮารุลยาอิสมีมตายไปพบกับตัวยาไม่ว่าจะอยู่คำคำเดียวกันหรือคนละคำก็ตามอันนี้ก็อ่านชัดเจนนะไม่หน่วงเสียงเช่นเดียวกันนะก็คงจะเอาไว้เท่านี้เดี๋ยวให้คุณครูยุนุชต่อนะครับมีใครถามสงสัยไหม อ่า คนที่นั่นก็ฟังไปก่อนนะครับเดี๋ยวมันก็จะได้ไปเรื่อยๆ